พี่จะดูสวยมาก ว้าว
สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เราจะมา reaction เพลงใหม่ของ 4EVE เย้ <laughs> ก็ตอนนี้นะคะสาวๆ ก็ปล่อย MV ใหม่ออกมาเนาะชื่อว่า Nobody's Perfect นะ ก็แบบดีใจอ่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ react สาวๆ มานานมาก อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า MV จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย เปิดมาเป็นแบบ วู้แฟนตาซีนะเนี่ย อู้สวยมาก
อาจจะเป็นแค่เพียง
อุ้ย
ตอนเช้าที่ตื่น
อุ้ยทุกคนแป๊บนึง makeup คือโหดมาก โอ้ดีอ่ะ
ไม่เห็นอะไรอะไรที่มันคุ้นตา
อุ้ย
แค่คนหนึ่งที่หายไปและไม่อาจจะย้อนคืนมา
อู้เติมสวยมาก
แต่รู้ไหมว่ามันทำให้ฉันเข้าใจ
อ๋อ แบบว่าปีกหัก
อาจจะมีวันที่
ว้าว
Oh don't you worry เมื่อดวงอาทิตย์ส่องแสงใน
อินเตอร์เวอร์
ทุกๆวัน Bring on the clouds and thunder I'll bloom like a flower.
ว้าย พั น
Here's what I tell myself and I feel love.
ดูโต มาก
Never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect Just a little heartbreak รู้ไหมฉันโอเคจะตายอะไร
อุ้ย น่ารักจังอุ้ยพี่ไมค์
Never mind ที่ฉันตอนนั้นมันก็ได้อยู่
ว้าย
แม้เธอนั้นไม่อยู่ I still got me myself and I 'cause nobody's perfect คงจะเป็นเหมือนเพลงเก่าที่เราชอบฟัง
อุ้ย เท่อะ
เธอฉันได้ยินอีกครั้งก็ยังโอเค
เออ
เพราะความรักไม่ต้องการให้เราเอาชนะใครนะ baby I realize that love is not a game.
อุ้ยเสียง
อาจจะมีวันที่ lonely
หลบพี่ไมค์โหดมาก
Oh don't you worry เมื่อดวงอาทิตย์ส่องแสงในทุกๆวัน Bring on the clouds and thunder I bloom like a flower. Here's what I tell myself when I feel low.
อ่า มีเวทมนต์
Never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect Just a little heartbreak รู้ไหมฉันโอเคจะตายอะไร
หูชุดโหดอยู่นะ
Never mind ที่ฉันตอนนั้นมันก็ได้อยู่ แม้เธอนั้นไม่อยู่ I still got me myself and I 'cause nobody's perfect.
อื ม
Oh oh oh
เหมือนบาร์บี้เลยอ่ะชุดอ่ะ
Nothing's perfect. Nobody's perfect. Oh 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 oh. Still got me myself and I 'cause nobody's perfect. Just look at the sky, it's a brand new day.
เออเหมือนเลยอ่ะ
Come on, open your eyes, it's up to you. Tomorrow's not promised, but I'll be okay.
หืม ขนตาแต่ละ คน
'Cause it's up to you. Never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect Just a little heartbreak รู้ไหมฉันโอเคจะตายอะไร
เฮ้ย คุ้นคุ้น
ที่ฉันตอนนั้นมันก็ได้อยู่ แต่เธอนั้นไม่อยู่ I still got me myself and I 'cause nobody's perfect.
เอ้ ยปีกกลับมาแล้ ว
Oh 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 oh. Nothing's perfect.
อะไรอ่ะ
Nobody's perfect. Oh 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 oh.
เฮ้ยเสือลิน
Still got me, myself and I 'cause nobody's perfect.
เอ้ยน่ารัก
ยังไม่จบนะ มีคลิปเล่าหลังดูด้วยจ้า